เหตุผลที่เราควร Move on จาก Windows 7 กันได้แล้ว ทุกสิ่งที่มีจุดเริ่มต้น ก็ย่อมมีเวลาที่จะถึงจุดสิ้นสุดของตัวเองครับ ซึ่งเจ้า Windows 7 ก็เช่นเดียวกัน Windows 7 ถือเป็นระบบปฏิบัติการที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงครับ ออกมาให้พวกเราได้ใช้งานกันตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2009 ซึ่งก็ผ่านมาราวๆ 10 ปีมาแล้วครับ ถือเป็นระบบปฏิบัติการที่ได้รับความนิยมจริงๆครับ จากยอดขายกว่า 630 ล้าน license ทั่วโลก โดยปรับปรุงความสามารถหลายๆด้าน และออกมาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวกู้วิกฤตจาก Windows Vista ในช่วงนั้นด้วย โดยเมื่อวันที่ 14 มกราคมปี 2020 ที่ผ่านมา ทาง Microsoft ได้ประกาศว่าเป็นวันสุดท้ายของระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows 7 ครับ โดยจะมีการออก patch รักษาความปลอดภัยของ Windows 7 ชุดสุดท้ายออกมา และหลังจากนั้นก็จะไม่มีการออก patch สนับสนุนและ patch รักษาความปลอดภัยออกมาอีกครับ ดังนั้นการประกาศสิ้นสุดการ support ของ Windows 7 จึงเป็นเรื่องที่สำคัญครับสำหรับผู้ที่ยังคงใช้งาน Windows 7 อยู่ นั่นแปลว่า ถ้าหากเกิดมัลแวร์ใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น WannaCry ผู้ใช้งาน Windows 7 ก็จะมีความเสี่ยงทันทีครับ ส่วนเพราะอะไรนั้นมารับชมกันครับ เหตุผลหลักๆเลยที่เราควร move on ออกจาก Windows 7 นั่นก็คือ เพื่อนๆจะตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของ malware และแฮกเกอร์ง่ายขึ้นครับ หลักๆเลยนะครับ คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆ จะตกอยู่ในวังวนแห่งความเสี่ยงที่ไร้ทางออกเลยทีเดียวครับ การที่ Microsoft บอกว่าจะไม่มีการสนับสนุนการใช้งานนั้น ก็เป็นสิ่งที่แน่นอนเลยครับว่าเราจะไม่ได้รับ patch อัปเดตที่จะมาช่วยปรับปรุงความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์ของเราอีกต่อไปครับ ในขณะเดียวกัน Microsoft ก็ไม่ได้มีการระงับการใช้งานเจ้า Windows 7 ซะด้วยสิ ทาง Microsoft ก็ยังปล่อยให้เราใช้งานต่อไป ในขณะที่ยังตกอยู่ในความเสี่ยงนั้นด้วยครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะมีการบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามีการติดตั้งโปรแกรมรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพและมีชื่อเสียงมากเลยในโลกแล้ว สิ่งนี้บอลก็ต้องขอชมเชยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเพื่อนๆก็ยังตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้งานในด้านไซเบอร์อยู่บ้าง แต่บอลก็ต้องขอพูดตรงๆเลยนะครับว่า มันไม่มีประโยชน์ครับ ช่องโหว่ของระบบปฏิบัติการนั้น เป็นส่วนที่โปรแกรมรักษาความปลอดภัย ไม่สามารถปกป้องได้อย่าง 100% ครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าแฮกเกอร์สามารถค้นพบและเข้าถึงช่องโหว่ใหม่ๆของระบบปฏิบัติการได้ ก็ไม่ได้ต่างจากการเปิดประตูบ้านเพื่อต้อนรับโจรเลยนะครับ เหตุผลต่อมาถึงแม้จะไม่ใช่เป้าหมาย แต่เพื่อนๆเองก็อยู่ในสถานะที่กำลังเปิดเผยตัวเองอยู่นะครับ ตามมาตรฐานทางเทคโนโลยีแล้ว ระบบปฏิบัติการที่เป็นรุ่นเก่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนอีก ในภาษาเราๆก็จะเรียกว่าการลอยแพครับ ยกเว้นในบางกรณีครับ เช่น ช่องโหว่ BlueKeep ที่ทาง Microsoft มีการปล่อย patch อัปเดตมาให้ Windows XP และ Windows Server 2003 เป็นกรณีพิเศษครับ ในกรณีของซอฟต์แวร์ทั่วไป ถ้ามันยังสามารถใช้งานได้ ผู้พัฒนาก็อาจจะมีการพิจารณาอัปเดต patch เป็นบางส่วนให้ต่อไปครับ จนกว่าผู้พัฒนาเองจะมีการเปลี่ยนใจ เพราะว่าช่องโหว่ของซอฟต์แวร์อาจจะไม่ได้ถูกเพ่งเล็งมากนัก ถ้ามันไม่โอเคแล้ว ผู้พัฒนาก็แค่ยุติการให้บริการ ก็เหมือนกับการบังคับเป็นนัยๆครับว่าผู้ใช้งานจะต้องมีการเสียเงินเพื่ออัปเดตตัวเวอร์ชันใหม่ แต่กับระบบปฏิบัติการมันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับ เพราะว่าระบบปฏิบัติการเนี่ยถือเป็นเป้าหมายหลักในการโจมตีของพวกแฮกเกอร์อยู่แล้ว ในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่า Windows 7 อาจจะไม่ได้อยู่ใน list อันดับต้นๆของเป้าหมายในการโจมตีของแฮกเกอร์ แต่ Windows 7 เองก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะสามารถป้องกันตัวเองได้ด้วยเช่นกันครับ จากที่ฟังมาทั้งหมดแล้ว อ้าว แล้วเราควรจะต้องทำยังไงดีล่ะ มันมีเงื่อนไขมากมายเลยที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวระบบปฏิบัติการของเรา ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ บอลหมายถึงถ้าหากว่าไม่ได้ติดปัญหาในเรื่องของการใช้งานซอฟต์แวร์ หรือไดรเวอร์บางตัวที่ยังต้องใช้ในระบบปฏิบัติการรุ่นเก่าอยู่ บอลก็แนะนำว่าอัปเกรดเถอะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนแผนในการเปลี่ยนไปใช้ตัวระบบปฏิบัติการตัวอื่นที่มีความปลอดภัยมากกว่า อย่างเช่นในฝั่งของ Linux เป็นต้น เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยพยายามอัปเกรดขึ้นไปเป็น Windows 10 แล้วนะครับ แต่รู้สึกว่ามันไม่โอเคเลย ส่วนนี้บอลแนะนำให้หาเครื่องใหม่ครับ ที่รองรับการใช้งานตัว Windows 10 เพราะในปัจจุบันนี้เครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆ ก็จะมีสเปคความสามารถใหม่ๆ ที่เหมาะกับการใช้งานในปัจจุบันเยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SSD กล้องแบบ IR ที่ใช้ในการสแกนเข้าใช้งานตัวเครื่องแบบ Windows Hello เป็นต้น ซึ่งในปัจจุบันพวกเครื่องคอมพิวเตอร์พื้นฐานพวกนี้นะครับ ก็มีราคาไม่สูงมากแล้วด้วย แถมติดตั้งตัว Windows แบบ license แท้มาให้ใช้งานด้วยนะครับ ก็จะตัดปัญหาในเรื่องของการพยายามหา crack เพื่อมา crack พวก Windows ในการใช้งานได้ด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่อยากจะเปลี่ยนเครื่องจริงๆ บอลแนะนำว่าอย่างน้อยเปลี่ยนเจ้าตัวฮาร์ดดิสก์ของเดิมเนี่ยให้เป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SSD ก็สามารถใช้งาน Windows 10 ได้อย่างราบรื่นแล้วครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังยืนยันว่าจำเป็นต้องใช้ Windows 7 อีกต่อไปเนี่ยมีแนวทางดังต่อไปนี้ครับ ที่เพื่อนๆจะต้องคอยระมัดระวัง ข้อ 1 ควรจะมีการอัปเดต patch จนถึงตัวสุดท้ายที่มีการสนับสนุนครับ ข้อ 2 เปิดการทำงานของระบบ UAC หรือที่เราเรียกเต็มๆว่า User Account Control ครับ ข้อ 3 ใช้บัญชีที่ไม่ใช่แอดมินเป็นบัญชีในการใช้งานหลักครับ ข้อ 4 ลงโปรแกรม Antivirus ที่ยัง support ระบบปฏิบัติการอยู่ครับ ตรงนี้บอลแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเจ้าตัว Microsoft Security Essential นั้น ก็หมดอายุขัยไปตามเจ้า Windows 7 แล้วด้วย ข้อ 5 เลือกใช้งานเว็บไซต์ที่มีความปลอดภัยเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับ แต่ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าการใช้งาน Windows 7 ของเพื่อนๆ จะมีความปลอดภัยอย่าง 100% นะครับ ในกรณีของตัว Windows 7 เนี่ยที่น่าห่วงที่สุดอาจจะไม่ใช่เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวที่อยู่ที่บ้านของเพื่อนๆหรอกครับ แต่เป็นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในองค์กรมากกว่า เพราะปกติแล้วผู้ใช้ทั่วไป การที่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนตัว Windows เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของเจ้าของเครื่องเป็นหลัก แต่ในองค์กรมันไม่ใช่สิครับ คอมพิวเตอร์ขององค์กรจะมีชะตาชีวิตที่ขึ้นอยู่กับนโยบายขององค์กรนั้นๆครับ ถ้าหากมุมมองด้านความปลอดภัยของ CIO หรือ IT Manager ค่อนข้างโอเค ก็ถือว่าโชคดีไปครับ แต่ถ้าไม่ล่ะ ผู้ใช้งานในองค์กรนั้นๆ ก็คงต้องตกอยู่ในความเสี่ยงนั้นต่อไป ในสถานการณ์ที่ข้อมูลขององค์กรมีค่ามากกว่าราคาฮาร์ดแวร์ในปัจจุบันครับ แล้วก็เห็นบอลพูดถึงแต่เจ้า Windows 7 อย่าลืมนะครับว่า Windows XP เอง Microsoft ก็ประกาศยกเลิกการสนับสนุนมาก่อนหน้า Windows 7 นานมากแล้วด้วยนะครับ การ Move on ตัวเองออกจากระบบปฏิบัติการที่ไม่ได้รับการสนับสนุนแล้ว เป็นเพียงก้าวแรกในการเพิ่มความปลอดภัยให้กับการใช้งานตัวระบบคอมพิวเตอร์และข้อมูลของเราเท่านั้นครับ ถึงยังไงก็ตาม เพื่อนๆก็ยังคงต้องอัปเดต patch เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวระบบปฏิบัติการของเราอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ การติดตั้งโปรแกรมรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ ก็จะเป็นส่วนช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราด้วยนะครับ กลับมาพบกับบอลและ Active Cyber News ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้บอลขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการใช้งานระบบปฏิบัติการที่มีความปลอดภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสาร IT ที่น่าสนใจ รวมทิปการใช้งาน ESET ดีๆ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ Active IT Channel ส่วนถ้าต้องการรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกดูจากบนหน้าจอได้เลยนะครับ